สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ คลิปนี้เหลืออีก2ราศีใช่ไหมเอากันให้เสร็จไปเลยวันนี้ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะเหลือ2ราศีสุดท้าย มากันที่ราศีกรกฎ21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โอเค มากันที่ราศีกรกฎวันที่ 16 ถึง วันที่ 16 ถึง 30 มิยอนี้นะจ๊ะ อาจารย์เปิดไพ่มาให้แล้ว ตรงนี้ไพ่ใบแรกของคุณ1ใบแล้วก็ ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณ 5 ใบ ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณ 5 ใบ ความรู้สึกในด้านความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Temperance Temperance เป็นไพ่ใบแรกค่ะ Temperance เป็นไพ่ใบแรก Temperance คืออะไร คุณต้องเรียนรู้ปรับตัว แก้ไขหรือจูน ปรับจูนกันให้ได้ ในความรักความสัมพันธ์ต้องพยายามปรับจูนให้ได้ ถ้าปรับจูนไม่ได้ หรือปรับจูนความรู้สึกของตัวเอง ถ้าปรับจูนได้ยาก ความรักก็คงจะยากที่จะเดินไปแล้วล่ะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการยกย้าย คุณอาจจะย้ายบ้านย้ายงานย้ายการซ่อมบ้าน ต่อเติมอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ Temperance ยังหมายถึงการโยกย้าย ย้ายแผนก ย้ายงาน ย้ายการนะคะ หรือถ้าในด้านความรักโดยตรงอย่างที่บอก คุณต้องพยายามปรับจูน balance กล้องของอาจารย์มันขาวๆดำๆว่าไหมเดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวก็ดำ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะเดี๋ยวมันก็ขาวเดี๋ยวมันก็ดำมันจับสัญญาณไม่ได้ หรืออะไรก็ไม่รู้ Temperance ยังมาบอกว่าถ้าคุณปรับถึงเวลาที่คุณควรจะต้องปรับจูน เข้าหากัน การทำใจการ balance ไม่ให้รักใครมากเกินไป ไม่ให้ทุกข์มากเกินไป ไม่ให้ช้ำมากเกินไป ไม่ให้คิดมากเกินไป ถ้าคุณปรับจูนได้ คุณก็อาจจะไปกับความรักครั้งนี้ได้ก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่คุณอยู่กับตรงนี้ ถามว่าในความรู้สึกของคุณเองมันก็อยากจะเดินออกไปหลาย ๆ ครั้งที่คุณอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้หลาย ๆ ครั้งที่คุณอยากจะจบกับมันหลาย ๆ ครั้งที่คุณอยาก จะหลุดออกไปนะคะ คุณอาจจะคุยกับราศีธนูนะคะ อาจารย์พยายามปรับกล้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ย <laughs> สงสัยแสงมันไม่โออาจารย์ ดำประมาณนั้นแสงมันไม่ยอมไอ้นี่ให้ ไพ่5ใบของคุณอาจารย์เปิดขึ้นมาให้แล้วนะคะThe Star The Star 7ดาบ7ถ้วย10 10 เหรียญ King of Swords แล้วก็ Judgment The Star มาบอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณควรจะ หาทิศทางในอนาคตของคุณเอง ถ้ารักที่มันไม่ดีก็ควรจะเริ่มต้นใหม่ยังมีความหวังการเยียวยาจิตใจเยียวยาตัวเองเพื่อเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตถ้ารักเก่าไม่ดีรักใหม่ก็เตรียมรับอะไรใหม่ๆในชีวิตได้เลยประมาณนั้น เพราะว่าคุณมีความรู้สึกถึงเบื่อกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญสถานการณ์ของการไม่ซื่อทรยศหักหลังประมาณนั้น ไพ่ของความรักที่มันไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ออกอาการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจออกอาการของบางครั้ง มันความรักครั้งนี้มันมี7ถ้วย ความเพ้อฝันจินตนาการมากเกินไปก็ได้ตอนแรกเราคิดว่าความรักครั้งนี้อาจจะไปกันได้สวยหรูอาจจะเป็นคู่กันได้ดีแต่สุดท้ายเขาก็หักหลังทรยศอาจจะไปกันได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้น King of Swords มาบอกว่าการที่คุณจะเดินไปกับใครแล้วเป็นอนาคตร่วมกันยากนะยาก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 ถ้าจะเป็นครอบครัวยากKing of Swords กับ Judgment มาบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณควรตัดสินใจเลือกที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่หลอกตัวเองไปวันๆหนึ่ง7ถ้วยอาจจะเป็นการหลอกตัวเองไปวันๆจริงๆคุณอาจจะรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างจริงๆคุณอาจจะรู้ว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเพียงแต่คุณอาจจะยังไม่ยอมรับ อาจจะยังหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งก็เป็นได้บางครั้งคุณถึงเวลาแล้วคุณจะต้องตัดสิน ใจที่ต้องกระทำบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้นะ Judgment การปลดปล่อยถามว่าถ้าจะเลิกกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมก็ได้นะก็ได้ ถามว่าเลิกได้ช่วยตัวคุณเองThe World ใช่ถ้าอยากจะจบนะไปได้เลยจบได้แต่ถามว่าถ้าถามว่าทำยังไงจบแล้วมันไม่เจ็บไม่มี จบทุกความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะจบจากอะไรคุณก็เจ็บทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจบแล้วทำใจนี่ไง Temperance บอกทำใจ The Star บอกว่าเยียวยา balance จิตใจตัวเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่เจ็บนะจ๊ะ อ่ะคนคนนั้นของคุณล่ะคะ มาดูสิคนคนนั้นของคุณ เขาเป็นยังไงบ้างไหนดูสักเขาสิ คุณไปรับรู้อะไรมาหรอจ๊ะ คุณอาจจะไปรับรู้มาก็ได้ว่าเขาไปนอกใจคุณหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นนอกจากคุณ ถามว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ หรือบางสิ่งบางอย่างเขามีคนอื่นแล้วเหรอ อาจารย์ไม่อยากจะอ่านแต่มันเห็นน่ะ ความรัก ที่เขาไม่เลือก The Lover คุณอาจจะคุยกับราศี ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร น้ำกรกฎมีนพฤศจิก เน้นไปทางน้ำเน้นไปทางน้ำน้ำเยอะมากประมาณนั้น น้ำ ดินน้ำดินกับน้ำหนักหนักไปทางอารมณ์ของดินกับน้ำเยอะมากนะคะอ่ะโอเคเขาคิดยังไงกับคุณอาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี้ยมันมีบุคคลที่3ซึ่งมามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญของแก่นสารของความสัมพันธ์เนี้ยเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดการกระทำใดๆก็ตามเขาอาจจะแอบไปกิ๊กคนอื่นไปคุยกับคนอื่นแล้วก็เขาก็เริ่มไม่เหมือนเดิมกับเรา นะจ๊ะ เริ่มเห็นเราเป็น เฉยเมยหมางเมินกับเราแบบนั้น รักที่เขาไม่เลือก Wheel of Fortune จักรวาล จริงๆถ้าเป็นความรักแบบนี้นะอาจารย์ยังมองเห็นว่าถ้ามันเป็นความรักแบบนี้คุณควรจะมองถึงสถานการณ์ที่มัน ต้องทำใจ กับความรู้สึกเนี้ย คนคนนี้ค่อนข้างจะมีช้อยเยอะมีตัวเลือกเยอะ มันยากลำบากนะ มันยากลำบากที่จะเดินไปด้วยกันแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสกลับมาได้ไหมได้บางคนถ้าบางคนรักอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ระยะทางอาจจะมามีผลกับความรักของคุณเกิดความไปอยู่ไกลเราแล้วก็เกิดอารมณ์ของคนที่ไปอยู่กับคนอื่นแล้วไปรักคนอื่นไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา แล้วมันค่อนข้างจะทำให้คุณกับเขาอ่ะมันแย่เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดการหักหลัง แต่ถามว่าจะกลับมาได้ไหมกลับมาได้นะ การกลับมานั้นกลับมาได้ถ้าคุณเปิดโอกาส นะหรือถ้าเขาเปิดโอกาสไพ่สลับกันได้นะการเปิดโอกาสให้ใครสักคนเดินกลับเข้ามา แต่ความสัมพันธ์นี้บางทีบางครั้งการที่คุณยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่การที่คุณหวงแหนการที่คุณไม่เปิดใจให้กับคนอื่นหรือการที่คุณไม่เปิดใจรับกับความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างจะทำให้คุณมีปัญหาในความสัมพันธ์เขามีความรู้สึกเหนื่อยอยากมีความสัมพันธ์ไหมอยากมีแต่การอยากมีนั้นความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีความสุขค่ะความสัมพันธ์ที่ไปกันแบบไม่มีความสุขสักเท่าไหร่อ่ะ ขอดูความแนวโน้มค่ะใครเจ้าชู้คุณเจ้าชู้หรือเขาเจ้าชู้คะ มีการปิดกั้นกัน บางคนเดินจากกันไปแล้ว บางคนพังถล่มลงมา ระวังการถล่มทลายกับใครบางคนระวังการเลิกราแบบกระทันหันเมื่อไปรับรู้ว่าเขามีคนหนึ่งเขาซ่อนคนอื่นไว้รับรู้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นจับได้ว่าเขาไม่มีใคร มันจะจบกันโดยปริยายแต่ถามว่าการจบนั้นจบเลยไหมไม่ ยังมีการหวนคืนยังมีการ ยังบางคนนะอยู่กันในที่ทำงานเดินสวนกันในที่ทำงานบางคนยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ยัง อะไร ผูกพัน ตัวไกลแต่ใจก็ยังผูกพัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณนิ่งเฉยกับเขาหรือถ้าคุณนิ่งเฉยกับเขาหรือเขานิ่งเฉยกับคุณก็แล้วแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้ไหมล่ะ มันก็ยากต่อการไป ถ้าคุณไม่ให้โอกาสหรือเขาไม่ให้โอกาสจริงมันมีการจับได้ของใครบางคนมีรักที่เป็น third party มีคนบุคคลอื่นเข้ามาอาจจะเป็นพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณญาติเขาไม่ชอบคุณหรือเขาไปมีคนอื่นหรือเขามีคนข้างกายแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะขอไพ่แนะนำ5ใบ ไพ่แนะนำบอกว่าการคิดมาก ความคิดมากคิดความน้อยใจจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนการจะกลับมานั้นการเลือกเดิน โอเคไพ่บอกว่าถ้าคุณยังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ให้โอกาส แต่การให้โอกาสนี้ต้องคุยกันให้ชัดเจน แต่ในบางคนไม่ยอมคุยแล้วปิดกั้นแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์บล็อกทุกอย่างในบางคนอาจจะอยากจบแต่การจบนั้นคิดว่าอยากจบการคิดนะแต่พอทำไปแล้วมันทรมานใจตัวเองมันทุกข์ในใจตัวเอง ก็ยังลังเลไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูกไหมการจบนั้นมันถูกไหมหรือว่าเราจะรออยู่ตรงนี้หรือให้โอกาสเขาดีประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจให้แน่วแน่ซะสองดาบมาบอกว่า choice สอง choice เส้นทางสองเส้นทางควรตัดสินใจเลือกได้แล้วว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะปล่อยไปจะให้หลุดมือไปจะไม่ทนหรือควรจะให้โอกาสเขาดีถ้าคิดได้แล้วควรให้โอกาสก็คุยกับเขาซะความสัมพันธ์จะได้ไปต่อได้แต่ถ้าคิดได้แล้วว่าทุกข์มานานและฉันต้องทำใจกับความสัมพันธ์ทำไมฉันต้องทน ก็อย่าไปทนถ้าสีไม่อยากทนสีก็ไม่ต้องทนสีก็จบได้นะจ๊ะความรักหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ตัวมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่คุณตัดสินใจคุณสามารถกำหนดทิศทางในชีวิตของคุณได้จะอยากให้ชีวิตมีความสุขหรือความทุกข์ตัดสินใจเองได้ถ้าคุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องทนทำไมต้องทนไม่มีใครบังคับให้เราทน แต่ถ้าคิดว่าทนทนไปเถอะเรารักกันอยู่เราผูกพันกันดีถ้าอยากทนก็ทนไปจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มากับ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้จะออกอาการขาวๆดำๆขาวๆดำๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่ากล้องอาจารย์มันเป็นอะไรไม่รู้หรือไฟมันไม่ถึงก็ไม่รู้อะคือยังไม่ได้อะไรที่มัน นั่นแหละ <laughs> แล้วเจอกันสวัสดีค่ะ